แต่กูดูแบบหลบ
โอเคครับก็ มาอยู่ที่เกม Battle เรซิ่น Star วันนี้จะมารีวิวตัวละครโจซี่ในเกม Battle เรซิ่น Star นะครับผมซึ่งเป็นตัวที่ผมอยากได้นะ
เฮ้ยมัน
ซึ่งผมก็ได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับผม
อ๋อบอสโมกอ่ะ
จังหวะนี้ก็เลือกไปเลยนะ โจซี่ ได้เวลาที่คนเธอจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่แล้ว
โหดเกินเปล่าโหดไปเปล่า โหดไปเปล่า เกือบเอ็ดแล้วนะ
คือเกม Dynamite เมื่อกี้ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม พอดี เล่นกับคนทั่วโลกมันต้องใช้ Wi-Fi นะครับผม
ไม่เป็นไรครับ
อันนี้ก็เล่นกับคนทั่วโลกเหมือนกัน แต่ว่า skill แรกเราได้โล่มานะครับ สำหรับโล่ของโจซี่ก็คือกันสถานะได้ทุกอย่างนะครับผม เนี่ยเอาไว้ใช้ตอนโดนแซงนะครับผม เอาไว้ใช้ตอนโดน
เฮ้ยลอยมา
ตา มหลังนะครับผม ส่วน skill มีดกระจาย ให้ใช้ตอนนี้นะครับผม ตอนที่
ไม่จริงไม่จริง
โอเค รอบนี้เราก็ชนะแบบฉิวเฉียดนะครับผม
อ่ะไม่เห็นเลย
สำหรับ skill โจซี่ในเกมนี้
อ๋อ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ มันไม่ใช่มีแค่โล่อย่างเดียว เรามาดูความสามารถของ skill โจอี้กันเลย ว่ามีอะไรบ้าง มี มีดนะครับ แล้วก็
ไม่ทันไม่ทัน
รองเท้าเพิ่ม speed อันนี้ก็น่าจะเป็น เหมือนโล่หรือเปล่านะ ส่วน skill ที่ 4ก็เป็นโล่ปกตินะครับผม
เข้าช้าไปหน่อยเมื่อกี้
รอบต่อไป ผมจะเล่นตัว นี้ครับ มาริ
ชิว
skill ที่ผมปลดล็อกได้ใน เลเวลล่าสุดก็คือทอร์นาโดนะครับ ซึ่งไม่เคยได้ใช้เลย ก็มากันที่
เออเดี๋ยวไปดูมิด เดี๋ยวสแกนอ่ะ
โอเค รอบนี้ก็ได้เป็นด่านพิเศษนะครับผม จะได้เป็นด่าน Jetpack นะครับผม ความเร็วในการพุ่งตัวเพิ่มขึ้น 65% ได้เวลาฮีโร่ ลุย
อุ้ยอุ้ย เจ็ดเจ็ดดักมิดเจ็ดดักมิด
เราพยายามอยู่ เลนที่ไม่มีคนไปนะครับผม
ไม่แวนดอลนะบอสถ้ามันหันมา เป็นไงเจ็บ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 
เมื่อกี้ผม ไปเล่นบั๊กนะครับ เล่นซนนะ แต่ว่ายังไง ผมก็ไม่อยากได้ด่านนั้นอยู่แล้วนะครับผม หรือว่าอยากได้ก็เสียดายนะครับผม ใครที่เล่นเกมนี้คราวหน้าคราวหลังถ้าเจอด่านพิเศษแล้ว
เฟอร์รารี่เฟอร์รารี่
อยากเล่นนะครับผม ก็อย่าไปทำบั๊กแบบผมนะ เดี๋ยวคุณจะพลาดด่านพิเศษนั้นไป เพราะว่ามันจะวนมาแค่รอบเดียวครับผม skill แรกที่ผมได้ก็คือ เปลือกบานาน่านะครับ ในที่สุดก็ได้ใช้ทอร์นาโดแล้ว
อืม
นี่ skill กล้วยไปเด้ โอ้ย
ผมไม่รู้
ก็รอบนี้ผมอาจจะแพ้ก็ได้นะครับผม
เฮ้ย
ถ้าแซมแบรี่ได้ก็
เมื่อกี้อะไรนะบอส โอ้โหดเกิน หันมาก็ไม่กลัวเลยนะ โอ้โห
โอเค รอบนี้ก็ชนะไปอย่าง New Record
ฮันนะฮันนะ อุ้ย
โอเค ก็มาต่อกับ skill ของ
ข้างบน
ตัวไหนดีเนาะเดี๋ยวดูก่อนว่า
หัวแน่เลย
เราปลดล็อก skill อะไรกันบ้าง
เจ็ดเจ็ด
มาที่ทางด้านของ skill
เจ็ดโคตรเหลี่ยมอ่ะ
ของแบรี่นะครับแบรี่ตัวเอกของเรานะครับผมได้ทำการปลดล็อก
ไม่ให้ได้เปล่าไม่ให้ได้เปล่า
skill ใหม่นะครับผมก็คือ skill จรวด missile นั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยว่าเราจะได้ใช้งานมันหรือเปล่า นะครับผม ก็
โอ้ยเขา
คลิป cast เกม ของผมก็จะเป็นเกมเก่าๆ ซึ่ง บางคนก็อาจจะเบื่อนะครับบางคนก็อาจจะแบบพอดูได้นะ เพราะว่าผมเป็นเกมมือถือนะ รอบแรกก็ได้เป็น อันนี้นะครับผม ก็อย่าเพิ่งใช้นะ
โอ้ย เหลือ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  โอ้ไม่ให้เลยโอ้ให้สิ
ก็ เล่นรอบนี้ผมอาจจะ จบไวนะครับผม ก็คลิปอาจจะจบไวนะเพราะว่าไม่มีอะไรครับ มารีวิวตัวละครโจอี้ตัวใหม่นะครับ skill เขา <laughs> น่าจะปลดล็อกถึง ระดับ ที่แบบโหดแล้วครับผม โอเคครับผม ก็ skill นะไม่ปรากฏนะครับแต่ว่า คลิปนี้ประเด็นคือประเด็นจุด
โอ้ยเกินไปเกินไป
ของคลิปก็คือเราจะมารีวิว
เกินไปจริงเกินไปจริง
ตัวโจอี้นะครับผม ตัวโจซี่หรือว่าตัวโจอี้นะครับผมโจซี่นะโจซี่ซึ่งตอนนี้โจซี่ของผมก็เลเวล4ไม่มี
โอ้ยเฮ้ยไม่ให้กูเพชรเดียวเลย
skin นะครับผมไม่มี skin เนาะ
โว้ ไอ้บอสมานำกูตอนสุดท้ายได้ไงเนี่ย เกินไปเปล่า
อันนี้เป็น skin ที่ เกม Battle Racing Star ให้นะครับผม อันนี้เป็น
ตีไม่เข้าเลย
skin ของเกม Dan the Man นะ ซึ่งเขาเป็น ทีมงานเดียวกัน ยังไงวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน คลิปนี้อาจจะสั้นเกินไป ต้องขออภัย ยังไงก็ตาม รอชมคลิปต่อไปได้สำหรับ Battle Racing Star วันนี้ขอตัวลาไปก่อน
ไปต่อ เลยปะ
See ya ไคโย แล้วเจอกัน
ไป ตาท้ายไป
This thing on? Yeah, baby, that's what I'm talking about. Rock and rock and roll. Hey, rise and shine. Post all night at 8 o'clock, hanging tough. Fox AC 30 watt, crank it up. Second hand Telecaster, pats on the back for the boys in the band, stuff, yahoo. Switch off for the side gig, slow down. AT build round the band showdowns. Wanna play it like a shy, like a star, like the guy can't hide forever, boy. Listen well, guys and gals, money, fame, fortune, talent. You can't dance around it, they'll just tie you down. Boys be ambitious, that's right. Like this old man. Hey, you with the bangs and the attitude, who's the one that you bow, chicka wow, chicka bowing down to? Down to. Down to. But don't you get it twisted, you're the one that's in control. Rockin', rockin' out, rapping, rock and roll, strumming that guitar to the rhythm that just won't stop, don't stop. Let me see you let it out, rest in peace to any doubt. Keep rockin', rockin' out, rapping, rock and roll. Alright, so hold up, like what's the plan? Right first, right banging like I know we can. The worst case, sing around, same shit, underground, got a rap, not a crown, so what? You got something to say, you better say it loud. You got a whack ass sound, a little more profound, please. But on and on it goes on and on and on and off. Switch for opinions, not by a long shot. When you're hot, gotta take the heat. Don't let it burn you though, because the streets demand you straight tough with the makeup, glamour style. You can fake you a gangster a little while. See boys be ambitious, yeah, no doubt. Like this old man. Okay. Get your game face on at the same rate, gone real fast, make it last, no flash. Better take that selfie. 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 You ain't gonna die on me, we gotta stay alive. Rockin', rockin' out, rapping, rock and roll. Even songs of love bring emotion that just won't stop, don't stop. She's the girl, it might be love, sees her world and light it up by rockin', rockin' out, rapping, rock and roll. Bring it down.
So we don't wanna half-ass this plan to the masses. Mark where your head is in, know your fastest. Hey yo, where to throw medicine? Gimme, gimme that pressure and apprehension. Keep stressing, depressing, and leaving. I'm guessing under the weather, disbelief suspension. Sorry guys, I do apologize. Sick as hell, could you tell that my voice just up and died? Huh? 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 If you have to move another live stream in the name of making good music, I ain't gonna let you near the end of it. Get a grip, cut that shit, baby. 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 You ain't gonna die on me, we gotta stay alive. Rockin', rockin' out, rapping, rock and roll, strumming that guitar to the rhythm that just won't stop, don't stop. Let me see you let it out, rest in peace to any doubt. Keep rockin', rockin' out, rapping, rock and roll. Rockin', rockin' out, rapping, rock and roll. Rap and rock and roll. Whoa, whoa, la da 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 da. Proving I won't die here, you ain't dying either. Music, rhyme and fire, it's how we stay alive. Wow. So you guys ready for the big time? Rap and rock and roll. Wow. All right, ladies, pack it up. See you next Tuesday.